มาถึงวันพระราหูครับวันพุธกลางคืนครับเขาบอกว่าคนวันพระราหูเนี่ยหรือวันพุธกลางคืนเนี่ยมีความเฮงความเก่งอยู่แล้วครับดวงเป็นยังไงบ้างครับแม่หมอครับ
ในเรื่องของการงานนะคะ คนวันพุธกลางคืนช่วงนี้ถ้าท่านทำงานประจำ
อืม อือฮึ
นะคะ ทำการค้าการขายช่วงนี้มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนดี
ครับ
เรียกได้ว่าการลงทุนดีการลงทุนเล่นหุ้นเทรดอะไรต่างๆ
ว้าว ครับ
ช่วงนี้จะปรับตัวดีขึ้น
โอเค
นะคะ การค้าการขายดีขึ้น มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูใครที่กำลังจะสอบ
เยี่ยมเลย
หรือกำลังที่จะเปลี่ยนงานย้ายงานใหม่เนี่ย
ครับ อืม
ก็มีโอกาสที่จะประสบผลสำเร็จนะคะ
ครับ
มีคนอุปถัมภ์ค้ำชูค่ะ
ครับ เชื่อผู้ใหญ่ไว้สบายใจแน่นอนอ่ะไปกันต่อครับผมเรื่องของการเงินจ้า
เรื่องของการเงินช่วงนี้นะคะการเงินมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะช่วงนี้ท่านอาจจะต้องทำบัญชีรายรับรายจ่ายให้ดีระมัดระวังเงินติดขัดระวังคนยืมเงิน
เป็นไงฮะ อืม ครับ ครับ
แล้วไม่ได้คืน ช่วงนี้เงินเราใช้เองดีที่สุดค่ะ
ครับ ไปกันต่อนะครับเรื่องของความรักความสัมพันธ์บ้าง
ความรักความสัมพันธ์ช่วงนี้ถ้าคนโสดคนที่มีครอบครัวแล้วมีโอกาสที่จะมีลูกนะคะถ้าท่านใดอยากมีลูกก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีเลยนะคะ
ครับ ครับ อ่าฮะ
ส่วนคนที่โสดอยู่นะคะ
อืม
ก็มีโอกาสพบคนถูกใจแต่ถ้าใครที่เขาเรียกว่ากำลังคบกันยังจีบกันอยู่
โอ้โห ครับ
ถ้ายังไม่อยากมีบุตรช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวังต้องควบคุมให้ดีนะคะมีโอกาสที่จะมีบุตร
อ่าฮะ จัดไปครับ ครับผม
<laughs> ค่ะ ในส่วนของเรื่อง
โชคลาภสุขภาพ
สุขภาพก่อน
ครับผม
เรื่องสุขภาพนะคะ ช่วงนี้นะคะ สุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับการดื่ม ถ้าท่านใดเป็นคนดื่ม คนเที่ยวนะคะต้องระมัดระวังนะคะเพราะว่าสุขภาพช่วงนี้จะไม่ค่อยดี
ครับ อืม
ระมัดระวังเกี่ยวกับระบบลำไส้
ครับ ครับ
นะคะ การย่อยอาหาร
ครับ
กรดไหลย้อนนะคะช่วงนี้ก็ต้องทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็เคี้ยวเยอะ
ครับ ครับ
ไม่งั้นช่วงลำไส้ไม่ค่อยดี แล้วก็การนั่งในกิริยาเดิมบ่อยๆ
ครับ นั่งนานๆไม่ค่อยดี
ก็จะไม่ดี จะทำให้ปวดหลัง
ครับ อ่าฮะ
นะคะ ปวดบั้นเอวได้
อ่ะไปกันต่อครับผม
ค่ะ ไปกันต่อในส่วนของเรื่องโชคลาภนะคะ
ครับ
โอ้โห ไพ่ดีมากเลยนะคะช่วงนี้นะคะ
ครับ
ท่านใดที่หวังเนี่ยจะมีโชคลาภ มีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภนะคะ
ครับ ครับ
แล้วในส่วนของสีชมพู
ครับ
นะคะ จะเสริมดวงท่านนะคะ ถ้าท่านจะเล่น
อืม
มีโล่งมีเลข จะเสี่ยงดวงจะเล่นก็ใส่เสื้อสีชมพูจัดไปเลยค่ะเสริมดวงเลยค่ะ
อืม ครับ จัดไปครับชุดใหญ่ ครับเลขนำโชคครับ16523ครับ
1 6 5 2
16523นะครับเสริมดวงหน่อยครับไปทำบุญโรงพยาบาลครับและบริจาค ข้าวของเครื่องใช้นะครับหรืออาจจะเป็นข้าวสารอาหารแห้งก็ถูกโฉลกงามดีครับและนี่คือดวงของชาววันพุธกลางคืนครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับมาถึงทีมวันพฤหัสมากันไปเลยครับ
เริ่มที่เรื่องงานเหมือนเดิมนะคะ
ครับผม
ช่วงนี้การงานคนวันพฤหัสนะคะ การงานดี
ครับ
นะคะมีคนส่งเสริมสนับสนุนผู้หลักผู้ใหญ่ให้ความเมตตา
ว้าว
งานดี ส่วนคนที่ทำการค้าการขายการลงทุนต่างๆ
ครับ
ไฟแนนซ์มีโอกาสได้ลูกค้า
ครับ ครับ
นะคะ ช่วงนี้เรียกว่าแฮปปี้สุดๆการงาน
แฮปปี้แน่ๆฮะ
ในส่วนของเรื่องการเงินช่วงนี้การเงินก็ดีเหมือนกันนะคะ
ครับ อืม
ช่วงนี้การเงินเนี่ยเรียกว่า ไฟแนนซ์ก็อนุมัติผ่านเร็วได้เงินก้อนใหญ่เงินตกเบิกที่รอเนี่ยมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีโชคมีลาภด้วยนะคะ
ครับ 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 ครับผม
ในส่วนเรื่องความรักช่วงนี้ต้องระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับคู่ครองคนืรักช่วงนี้ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงคนโสดก็แนะนำให้โสดไปก่อน
ครับ ครับ อ ม ครับ ครับ
ไม่งั้นเนี่ยถ้าเราไม่ระมัดระวังเราอาจจะเป็นมือที่3โดยที่เราไม่รู้ตัวในช่วงนี้นะคะ
ครับ ต้องระวังนะจ๊ะ
ในส่วนของเรื่องสุขภาพนะคะสุขภาพช่วงนี้ต้องระมัดระวังโรคภัยเกี่ยวกับระบบน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะแล้วก็
ครับผม อือฮึ
ในส่วนของปวดหัว
อืม
มึนเวียนหัว
โอ้โห
ต้องดูแลสุขภาพต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอในช่วงนี้
อืม ครับดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะ
เรื่องสุดท้ายที่ทุกคนรอคอยนะคะเรื่องของโชคลาภ
ว่ายังไงฮะ ครับผม
ช่วงนี้โชคลาภไม่โดดเด่นเลยนะคะช่วงนี้ต้องระมัดระวังถ้าจะเล่นหรืออะไรก็ต้องเบาๆหน่อยนะคะอย่าแทงแบบหักโหม
ครับ อืม อืม ครับ <laughs> อ่ะเรื่องสุขภาพก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นไปทำบุญเสริมดวงกันดีกว่าครับทำบุญโรงพยาบาลเลยครับแล้วก็ทำบุญด้วยการปล่อยปลานะครับวันพฤหัสปล่อยปลากี่ตัวดีทราบไหมครับ
ค่ะ วันพฤหัสปล่อยปลากี่ตัวดี
19 ตัวครับหรือ 5 ตัวก็ได้นะครับจะได้เสริมดวงให้เฮงให้ปังนะครับแล้วก็ทำให้ชีวิตไหลลื่นด้วยนะครับเลขนำโชคคือ15987ครับ
5 ตัวก็ได้ 1
15987นะครับและนี่คือทีมวันพฤหัสบดี